น้องซันเดย์
หล่อๆเอาไปหนึ่งแต้ม เด็กชายธนินัยนะคะเป็นนักเรียนที่ ย้ายมาอยู่โรงเรียนพลร่มเรานะคะมีความสามารถตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ เป็นเด็กที่มีจิตอาสานะคะช่วยงานคุณครูทุกอย่างนะคะ สะบัดบ๊อบนิดนึง คุณครูไม่ต้องซันเดย์บอกเดี๋ยวหนูจัดการเอง ยิ้มไว้ลูกเดย์ยิ้มไว้ ลีลานะคะนักเรียนอันนี้เป็นลีลาท่วงท่าของเขานะคะ สวยงามเรียบร้อยรับได้จบไปแล้วนะคะสีม่วงของเรา